คือพอเราพอหลาย ๆ คนน่ะมองว่าจริง ๆ แล้วต้นเหตุของเรื่องเนี่ยก็คือการแย่งเรื่องการทำมาหากินกัน
อืม
ถ้าเรามองกันเรื่องเนี้ย
แย่งที่ทำกินป่ะ
เออแย่งที่ทำกินกัน
เอาเอาอย่างนี้ดีกว่าเนาะเพราะว่าวุ้นเส้นก็อยู่ตรงจุดจุดนั้นมานานแล้วอะ
อืม อืม
อืม
คุกคีตรงพื้นที่นั้นมานานแล้วคือ
มันมีปัญหาแบบนี้ไหมแย่งกันไหม
มัน มันมีปัญหาแบบนี้มาสักพักหนึ่งแล้วแต่มันเมื่อก่อนมันไม่ได้รุนแรงขนาดนี้ค่ะ
อืม
อืม
มันก็คือต่างคนต่างฝ่ายต่างอยู่
อืม
อืม
คนไทยเขาก็อยู่ของคนไทยคน เอ่อประเทศอื่นเขาก็อยู่ของของเขาไม่มีใครยุ่งกัน
อืมอืม
อ่า
แต่รู้สึกว่าจะมาหนักคือมาหนักงวดเนี้ยค่ะ
อ่า
มาหนักงวดเนี้ยงวดล่าสุดเนี้ยที่ว่า
อืม
ลุมทำร้ายกันเนี่ยที่ว่ายี่สิบคนฟิลิปปินส์ลุมทำร้ายคน
อ่า
ลุมเออ
ไทยเนี่ยแหละ
อืมอันนี้ถือว่าเหยียดหยามศักดิ์ศรี
อืม
อันนี้ถือว่าหนักมันมันถือว่าหนักเกินนะคะ
ไหมพี่วุ้นเส้น
แล้วถ้าเธอสมมติว่าเธอเป็นน้องชุดแดงเธอจะทำยังไงน้องชุดแดงที่โดนที่โดนเออ
อืม ที่โดนที่โดนอย่างเงี้ยเหรอ
วันแรกเลยอ่ะ
เห็นว่าน้องชุดแดงที่โดนวันแรกเลยอ่ะ
คนแรกเลย
ชุดแดงที่โดนวันแรก
ในร้านอาหารน่ะเปิดเปิดย้อนดูหน่อย
ชุดเอา ในร้านอาหารไง
อ่ะเปิดคลิปเปิดคลิปที่เขาโดนยั่วยุอ่ะที่เขาไปกันสองคนไหม
อืม
อืมคือถ้าเราโดนยั่วยุแบบนั้นนะพี่พี่วุ้นเส้นคิดว่าจะอดทนไหวไหมถ้าเรา
อืม เนี่ยอันเนี้ยอันเนี้ย
เนี่ยน้อง
เนี่ย
มาเจอแบบเนี้ย
น้องคนไทยเนี่ย
อ่าเนี่ย
ใส่ชุดสีออกแดงๆหน่อยรถ
อุ้ย พี่พศค่ะหนูหนูต้องขอบอกไว้ก่อนนะว่าอะอย่างอย่างวุ้นเส้นวุ้นเส้นมั่นใจว่าสองคนวุ้นเส้นสู้ได้
อืม
ตบได้แน่นอน
เอามาเลยค่ะสองคนสู้ได้แน่นอนค่ะ
อืมอืมแต่แต่ในเหตุการณ์
อืม เนี่ย
แต่ใน
เนี้ยน้อง
เนี่ยน้องเขา
เหตุการณ์
เขาบอกว่า
ไม่สู้
นี้เหตุ
เขาเขาไม่เขา
อ่ะ
เหตุการณ์
กลัวเขากลัวเขาไม่เคยสู้
ไม่ค่ะเหตุเหตุเหตุการณ์นี้ไม่ไม่ใช่เห็นแค่สามคนนี้นะคะไม่ใช่สาม
อืม
ยี่สิบนะคะพี่พศ
ก็นี่ไง
ไม่ยี่สิบอยู่ข้างหลังไง
ที่อยู่หลังกล้องใช่ไหม
ใช
แต่เนี่ยตอนมา
่
อืม
ยั่วมากันสองคนเนี่ยน้องคนไทย
เนี่ยรู้สึกไงพี่วุ้นเส้นดูแล้วรู้สึกไงอ่ะ
ถ้าเป็นผู้เส้นเป็นคนไทยเสื้อแดง
พี่วุ้นเส้นจะทำยังไง
ยี่สิบคนเลยนะ
ถ้าเป็นถ้าถ้าถ้าเป็นเราอ่ะเราก็ต้องว่า ไม่รู้จะทำไงเราดีไม่ดีอาจจะหลุดนะแต่น้องเขา
เนอะ
ยังเก็บเออ
น้องเขาเก่งมากเลยนะ
ใช่
อดทนมาก
อืม
เนาะ
เนี่ยดูดิเอามือไปถูหน้าเขาแบบ
อืม
เนี่ยยกนิ้วกลางให้เขาแล้วไปถูตรงหน้าเขาแล้วแบบ
อืม
อืม
มันก็แย่จริงๆนะพฤติกรรมที่ทำอ่ะ
จริง
แล้วก็ลุมเนี่ยลุมแบบ
เหมือนเป็นการหยามกันอ่ะ
สุดๆอ่ะ
อืม
โอ้
แต่ก็ดีที่น้องเขาแบบว่าในเหตุการณ์เนี้ยเขาเขายังอดทนได้แล้วเขาบอกว่าตอนนั้นที่เขาเห็นเป็นยี่สิบคนเขาก็เลยรู้สึกว่าโหถ้าเขาสู้เนี่ยเขาสู้ไม่ไหวแน่ๆก็เลยไม่อยากมีเรื่อง
โอ้ย อืม
ใช
ค่ะ
ก็เลย่ ยอมจบจากตรงนั้นน่ะออกมาก่อน
ทัวร์มาลง ทัวร์มาลง